จริงๆ หนูรู้สึกแบบปีนี้เป็นปีที่หนูเหนื่อยมากเลยอะเพราะว่าหนูไม่เคยตั้งใจเรียนขนาดนี้มาก่อนเลย เหมือนม สี่ ม ห้า ก็เรียนชิลๆทำกิจกรรมมากกว่า แต่พอขึ้นม หก มันต้องจริงจังแล้วอะเพราะมันมีเวลาแค่ปีเดียวที่แบบเราจะสอบเข้าแล้วมันแลกกับชีวิตอีกกี่สิบปีก็ไม่รู้ว่าหนูก็เลยตั้งใจมากแล้วรู้สึกว่าหนูอยากสอบรอบเดียวเลยให้มันติดเลยอะหนูไม่อยากมาทำซ้ำๆหนูรู้สึกมันเหนื่อยแล้วหนูก็ทำไม่ได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพริม ภริมารัตนาภาติดนิติจุฬาค่ะ ได้คะแนน O-NET เลข หนึ่งร้อย เต็ม เก้าวิชาสังคม เจ็ดสิบ แล้วก็ได้แกดสองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เรียนสาธิตเกษตรมาตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม หก เรียน สิบสอง ปีเลยค่ะ ไม่ได้ย้าย เราชอบสังคมที่นี่ อยู่ที่นี่แล้วมีความสุขก็เลยเรียนยาวเลยอะค่ะ สาธิตเกษตรอะเป็นโรงเรียนที่เหมือนเขาเน้นให้ทำกิจกรรม กิจกรรมก็เยอะมาก มันทำให้หนูกล้าแสดงออกมากขึ้น ได้ทำกิจกรรมตลอดเลย เป็นนักดนตรีค่ะ ก็เล่นไวโอลิน ได้เป็นลีดโรงเรียน แล้วก็เป็นลีดไปสาธิตสามัคคี เป็นนักกีฬาโรงเรียน เล่นฮอกกี้ เป็นพิธีกรโรงเรียน งานประจำปีประมาณนี้ค่ะ มันก็เป็นช่วงๆค่ะ ถ้าช่วงที่มีกิจกรรมก็เหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้กระทบกับการเรียนในห้องนะคะ คือมันจะเป็นเหมือนเราไปทำกิจกรรมตอนเลิกเรียนมากกว่าค่ะ แล้วก็อาจจะมีวันหยุดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกๆหนูแบ่งเวลาไม่ค่อยได้เลย ตอนนั้นก็คือแบบทำแต่กิจกรรมแล้วหนูก็ทิ้งเรียนในห้องอะแล้วเกรดก็ไม่ค่อยดี คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงตอนนั้น แต่ว่าพอขึ้นม หกอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจริงจังกับชีวิตมากขึ้น ต้องติดมหาลัยดีๆ อยากได้คณะนี้อะไรเงี้ย ก็เลยตั้งใจมาก ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็เลยไม่พูดอะไรเลย ก็คือเหมือนเออเห็นแบบทำอย่างนี้ก็โอเคแล้ว คิดว่าควรทำนะคะ คือถ้าแบบมีโอกาสก็ทำไปเถอะ คือมันไม่ได้มีอะไรเสียเลยอะแล้วมันช่วยพัฒนาตัวเองหลาย ๆ เรื่องด้วย อย่างเมื่อก่อนอะเป็นเด็กขี้อายแบบขี้อายมาก แค่ไปพูดหน้าชั้นเรียนอะก็รู้สึกไม่ไม่ชอบ ไม่อยากไปพูดแบบไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย แต่พอแบบเราได้ทำกิจกรรมเยอะขึ้นอะมันทำให้เรากล้าพูดต่อหน้าคนเยอะๆอะอย่างหนูเป็นพิธีกรโรงเรียนอะเรายังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าเด็กที่เคยแค่ไปพูดหน้าห้องไม่กล้า แต่เรากล้าพูดกับคนที่มันอยู่กับทั้งโรงเรียนอะไรเงี้ยเออหนูก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันนะ พอเราได้ทำกิจกรรมอะค่ะ ตอนแรกเรียนวิทย์คณิตมาก่อนค่ะ แล้วพอเรียนไปหนึ่งปีก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้มีความสุขกับตรงนี้แบบไม่ชอบบางวิชาก็เลยกลับมาทางสายศิลป์คำนวณอยากเข้านิติก็ย้ายมาค่ะ ชอบเลขแต่ว่าส่วนวิทย์อะชอบเป็นบางวิชาค่ะจะชอบฟิสิกส์แต่ว่าไม่ค่อยชอบเคมีส่วนชีวะเฉยๆค่ะ คือพิมพ์อะเลือกอย่างนี้ก็คือดูคณะก่อนว่าคณะหลักๆที่คณะสายวิทย์เป็นได้แต่สายศิลป์เป็นไม่ได้ก็อาจจะเป็นพวกหมอวิศวะอะไรประมาณนี้แล้วซึ่งพิมรู้สึกว่าเอ้ยพอเราไม่ได้อยากเข้าคณะตรงนั้นแน่ๆก็เลยย้ายดีกว่าเพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้แล้วอะค่ะ ตั้งเป้าตั้งแต่ประมาณช่วงม ห้า ว่าอยากเข้าคณะนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดูมหาลัยว่าแบบเอ้ยจะเข้าที่ไหนดีแต่ว่าที่แบบมุ่งมั่นสุดๆว่าจะเอาที่นี่เข้านิติจุฬาก็คือแบบมาตอนม หก ค่ะ คือคุณพ่อเป็นผู้พิพากษาค่ะ หนูก็เลยเห็นอาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กๆ รู้จักคุ้นเคย แล้วเด็กๆอ่ะเคยไปที่ทำงานคุณพ่อด้วย แล้วคุณพ่อก็พาไปดูแต่ละที่ หนูเคยเข้าไปฟังคุณพ่อตัดสินคดีด้วย หนูรู้สึกแบบเออ หนูอยากไปอยู่ตรงนั้น หนูอยากทำอาชีพนี้ ถ้าหนูได้เรียนกฎหมายแล้วเอากฎหมายมาใช้ตัดสินอย่างยุติธรรมอะไรเงี้ย มันก็น่าจะช่วยคนอื่นได้ด้วยค่ะ จริงๆคุณพ่ออยากให้หนูเรียนด้วย แล้วหนูก็อยากเรียนเองด้วย ตอนแรกก็มีกลัวนะคะว่าจะต้องท่องจำอ่านหนังสือเยอะ เพราะจริงๆก็ไม่ใช่คนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆขนาดนั้น แต่ว่าคุณพ่อก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่วิชาที่ต้องท่องจำอย่างเดียว มันก็ต้องเข้าใจเป็นหลักอะค่ะ คือตัวหนูนะคะ รู้สึกว่าเราต้องดูก่อนว่ามันสอบอะไรบ้าง เราจะได้อ่านที่มันตรงกับที่สอบไปอะค่ะ ซึ่งนิติจุฬาใช้ค่อนข้างเยอะเลย ก็คือ แกด แพด แล้วก็เก้าวิชาไทยสังคมอังกฤษ แล้วก็มี O-NET ด้วย ก็อ่านเฉพาะเท่าที่เราสอบอะค่ะ ก็ทุ่มกับตรงนี้มากๆ เป็นคนที่ชอบไปเรียนพิเศษมาก่อน ในห้องก็เลยฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็ตามทันนะ แล้วก็เรียนมาก่อนแล้วค่ะ เน้นเลขกับอังกฤษเป็นหลักค่ะ เพราะรู้สึกว่าสองวิชานี้ใช้เวลาเตรียมตัวนาน แล้วก็ข้อสอบมันก็ต้องแบบทำเยอะ เตรียมเร็วมาก เตรียมตั้งแต่ปิดเทอมมห้าขึ้นมหกไปจนถึงสอบเลย แต่ว่าอย่างวิชาไทยกับสังคมจะเตรียมท้ายๆหน่อย เพราะรู้สึกว่าไทยเนื้อหาไม่ค่อยเยอะมาก ส่วนสังคมมันแบบหนูกลัวลืมอ่ะ ก็เลยเตรียมท้ายๆ วางค่ะ แต่ว่าหนูเป็นคนที่ไม่ได้วางลึกมากอ่ะ เห็นบางคนเขาจะมีวางวันนี้แปดโมงถึงสิบโมงทำอะไร แต่หนูไม่ได้วางอย่างนั้น แต่หนูวางใหญ่ๆเลย เรียนเนื้อหาทั้งหมดที่จบแบบก่อนสิ้นปีนะ แล้วค่อยทำโจทย์ หนูรู้สึกหนูกดดันตัวเองแล้วแบบทำไม่ได้ หนูก็เลยแบบเออทำแบบนี้ จริงๆ หนูรู้สึกแบบปีนี้เป็นปีที่หนูเหนื่อยมากเลยอะ เพราะว่าหนูไม่เคยตั้งใจเรียนขนาดนี้มาก่อนเลย เหมือนมสี่มห้าก็เรียนชิลๆทำกิจกรรมมากกว่า แต่พอขึ้นมหกมันต้องจริงจังแล้วอะ เพราะมันมีเวลาแค่ปีเดียวที่แบบเราจะสอบเข้าแล้วมันแลกกับชีวิตอีกกี่สิบปีก็ไม่รู้ว่าหนูก็เลยตั้งใจมาก แล้วรู้สึกว่าหนูอยากสอบรอบเดียวเลยให้มันติดเลยอะ หนูไม่อยากมาทำซ้ำๆ หนูรู้สึกมันเหนื่อยแล้วหนูก็ทำไม่ได้ด้วยค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเป็นช่วงมากกว่า ถ้าเป็นแรกๆเลยอะมห้าขึ้นมหกตอนนั้นก็เรียนเนื้อหาธรรมดาก็ สามสี่ ชั่วโมง หรือแบบห้าชั่วโมงไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ว่าช่วงแบบกลางๆเปิดเทอมแล้ว อันนี้จะเริ่มเรียนแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงขึ้นมา ท้ายๆอะหนูมีเรียนไปสิบชั่วโมงเหมือนกัน ตั้งตั้งความหวังไว้สูงมากทุกวิชาเลยค่ะ คือรู้สึกว่าแบบถ้าเราตั้งไว้สูงไว้ก่อนอะพอเวลาเราไปทำจริงๆอะถ้าได้มันก็คือเราได้คะแนนเยอะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อะมันก็ยังเป็นคะแนนที่มากพอที่จะทำให้เราติดอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าภาษาไทยนะคะ หนูรู้สึกว่าจะเก็บเร็วเก็บช้ามันน่าจะมีค่าเท่ากัน เพราะว่าเนื้อหาไม่ได้เยอะค่ะ อย่างข้อสอบเก้าสามัญที่หนูสอบอะเนื้อหามันน้อยมากเลย ส่วนมากมันจะเน้นเราอ่านแล้วเราวิเคราะห์มากกว่า มันก็ไม่ต้องมีเนื้อหาอะไร แต่ส่วนสังคมอะหนูรู้สึกว่าเป็นวิชาที่ยิ่งอ่านเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำได้มากเท่านั้นนะคือมันค่อนข้างเนื้อหาเยอะมากๆจริงๆ ถ้าสมมติเลือกอ่านหนังสือได้นะคะ อยากให้อ่านหลายๆเล่มดีกว่า เพราะมันจะได้มีความรู้หลายๆด้าน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไร จริงๆหนูว่าภาษาอังกฤษอะเป็นวิชาที่ต้องอ่านด้วยแล้วก็ทำโจทย์ด้วยคือที่ต้องอ่านอะคือเหมือนอ่านเรื่องของศัพท์อ่านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายิ่งท่องศัพท์เยอะมันก็ทำให้เราทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นแล้วก็ภาษาอังกฤษตอนทำข้อสอบอะค่ะอยากให้ทำข้อสอบแล้วจับเวลาไปด้วยเพราะว่าอย่างเก้าวิชาเวลามันก็ค่อนข้างเร็วเทียบกับการทำข้อสอบอะค่ะ ใช้ห้าค่ะเพราะว่าเหมือนเขาจะเอาทุกวิชามารวมกันและคิดเป็นคะแนนรวมค่ะ จริงๆในวิชาที่สอบอะหนูเตรียมเลขเตรียมอังกฤษเตรียมสังคมภาษาไทยอย่างเงี้ยมันก็ไปใช้คล้ายๆกันได้แต่ว่ามันจะมีอย่าง O-NET วิทย์ที่หนูไม่ได้เตรียมอะค่ะด้วยความที่หนูเรียนวิทย์มาแค่ปีเดียวแล้วหนูก็ไม่ได้เรียนสายวิทย์ต่อหนูเรียนศิลป์คำนวณนะจะให้ไปทำเข้าเด็กสายวิทย์มันก็อาจจะยากหน่อยหนูก็ไปอ่านมานิดหน่อยแต่ว่าคะแนนพอออกมาค่ะมันก็ได้มากกว่าที่คิดเพราะตอนแรกหนูแบบคิดว่าหนูจะทำไม่ได้เลยหนูว่าข้อสอบปีนี้ข้อสอบหลังๆมันเน้นคิดวิเคราะห์ไม่ได้แบบมีเนื้อหาอะไรมากมายมันแบบมีข้อที่เราวิเคราะห์เอาแล้วมันก็ได้คะแนนดึงขึ้นมาด้วยค่ะ ถ้าเราเตรียมเนื้อหาไปแน่นๆมันก็คล้ายๆกันนะคะเหมือนว่าแต่ละวิชามันก็ใช้ความรู้เดิมเนี่ยแหละแต่แค่มันอาจจะมีลักษณะของข้อสอบที่ต่างกันอย่างเช่นเก้าวิชามันอาจจะเน้นเรื่องของเวลาที่แบบเราต้องทำให้เร็วขึ้นตัดสินใจให้เร็วอะไรประมาณนี้มากกว่าแต่ว่าความรู้จริงๆมันก็คือความรู้เดียวกันนะคะ หนูว่ามันยากคนละแบบภาคสนามที่ง่ายที่สุดนะคะรู้สึกว่า O-NET ง่ายสุดแต่ว่าอย่าง แกด แพด กับเก้าวิชา แพท หนึ่งอย่างเงี้ยมันจะยากด้วยความข้อสอบปีนี้มันดันเปลี่ยนแนวมันก็เลยเรื่องของสติในห้องสอบก็ค่อนข้างช็อกนิดนึงแต่ว่าอย่างเก้าวิชาข้อสอบมันเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่ามันจะยากด้วยความที่เวลามันกดดันค่ะ ก็คุมได้ระดับหนึ่งค่ะที่ว่าเราพอทำให้ใกล้เคียงกับที่เราซ้อมมาได้แต่แบบอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนแบบที่ใจเย็นเหมือนตอนเราซ้อมอะค่ะแต่ว่ายิ่งทำข้อสอบเก่าไปเยอะก็คิดว่ามันจะช่วยดึงสติได้มากขึ้นค่ะ เลขค่ะ <laughs> ตอนออกมาจากห้องสอบอะรู้สึกมั่นใจเลขแล้วก็มั่นใจแกด ได้เต็มค่ะ แกดอังกฤษอะแนวเดิมนะคะไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนอะไรมากรู้สึกว่ามันเป็นสนามแรกอะด้วยความที่มันเป็นสนามแรกมันจะทำให้ตื่นเต้นเป็นพิเศษแล้วมันเป็นข้อสอบตัวแรกที่ทำตื่นเต้นแล้วก็โลก <laughs> ในห้องสอบค่ะแต่ว่าแนวข้อสอบก็ไม่ได้เปลี่ยนมากค่ะ มันแล้วแต่วิชาค่ะคือถ้าอย่างเลขอะเรียนตั้งแต่ม สี่ เลยแต่ว่าจะเรียนตามเทอมที่โรงเรียนอะค่ะก็เรียนม สี่ ม ห้า ม หกเรียนทุกปีเลยแต่ว่าถ้าวิชาอื่นๆอย่างพวกอังกฤษไทยสังคมอะไรเงี้ยเพิ่งเริ่มเรียนม หก ค่ะ หนูเรียนแค่สองที่เลยเลขก็คือพี่ต้อมกับพี่ตุ้ยค่ะ หนูรู้สึกว่าพี่ต้อมเป็นคนที่สอนสนุกอ่ะเขาจะแบบพูดจาเป็นกันเองอ่ะแล้วเวลาเรียนหนูก็รู้สึกแบบไม่เบื่อก็เรียนม สี่ ม ห้า ม หก เลยเหมือนเก็บเนื้อหาตามของโรงเรียนนะคะรู้สึกว่าพี่ต้อมเป็นคนที่สอนละเอียดมากคือชั่วโมงคอร์สมันยาวมากใช่ไหมคะเขาก็เลยสอนพื้นฐานแน่นมากหนูได้เกรดที่โรงเรียนสี่ตลอดเลยเพราะพี่ต้อม เพิ่งมาเรียนกับพี่ตุ้ยตอนที่มันกำลังจะสอบเข้าอะค่ะ ก็คือตอนม ห้า ขึ้นม หก เรียนเป็นคอร์สเอ็นนะคะไม่ได้เรียนเนื้อหาละเอียดแล้ว แต่ว่าจะเรียนเป็นสรุปสรุปมากกว่า พี่ตุ้ยสอนดีนะคะสอนค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลกันเหมือนแบบว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็ไม่ต้องจำเยอะมาก แล้วก็พี่ตุ้ยจะสอนค่อนข้างกระชับเขาจะเหมือนคัดโจทย์มาเป็นข้อที่มันเด่นๆมาเลขอะจริงๆหนูว่าเนื้อหามันเยอะมากนะเพราะมันมีเป็นสิบสิบบทแต่พี่ตุ้ยอะเขาจะชอบสรุปให้เห็นคร่าวๆทั้งบทก่อนในหน้าหรือสองหน้าอะไรเงี้ยมันทำให้เราสามารถจำเนื้อหาทั้งบทได้อะค่ะ ตอนในคอร์สของพี่ตุ้ยอะค่ะเขาจะมีเหมือนหนังสือรวมแบบข้อสอบเก่าทุกปีเลยก็คือมีข้อสอบตั้งแต่แบบสมัย N A N E T แล้วก็มี แพท แล้วมันก็มีแบบแยกบทกับแบบรวมหนูก็ทำจากเล่มนั้นนะคะไม่ได้ไปทำที่อื่นเลย หนูรู้สึกว่ามันเป็นแอปที่สะดวกมากเพราะหนูไม่ต้องเดินทางไปเรียนอะซึ่งมันก็ใช้เวลานานหนูก็เรียนที่บ้านเลยประหยัดเวลาด้วยแล้วก็เรียนตอนไหนก็ได้หนูรู้สึกว่าแต่ละคนอะมีประสิทธิภาพในการเรียนไม่เหมือนกันคือบางคนชอบเรียนเช้าชอบเรียนกลางวันแต่หนูชอบเรียนตอนดึกๆเพราะรู้สึกว่าเออหนูตื่นเรียนตอนเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเป็นประจำไปเรียนที่อื่นอะสถาบันมันก็ปิดอะ ลุ้นแบบลุ้นกันทั้งบ้านเลยหนูก็แบบไปเปิดคะแนนดูในห้องพระ ก่อนวันสอบก็จะไม่ได้ไปดูเนื้อหาอะไรมากมายแต่ว่าจะดูเป็นคร่าวๆเหมือนสรุปอะค่ะว่ามันมีแบบอะไรหลักๆบ้างแล้วไม่ได้แบบอ่านเยอะค่ะก็พักเอา ถ้ามันเหนื่อยก็พักก็หยุดก่อนแล้วค่อยมาเรียนใหม่ก็ได้คือเราก็อยากพักบ้างอยากนอนบ้างอยากดูทีวีอยากอะไรอย่างเงี้ยที่อีกอย่างหนึ่งคือตื่นให้เช้าขึ้น <laughs> ปกติเป็นคนตื่นสายแต่ถ้าเราตื่นเช้าขึ้นอะอย่างปกติตื่นเที่ยงแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นตื่นแปดโมงอย่างเงี้ยเราจะมีเวลาเพิ่มสี่ชั่วโมงเลยนะในการที่เราสามารถเรียนได้เท่าเดิมแต่ว่าเรามีเวลาพักเพิ่มขึ้นด้วยถึงปีนี้มันจะเหนื่อยอะแต่ว่ามันคุ้มอะคือรู้สึกว่าเราพยายามแค่หนึ่งปีอะแต่มันแลกกับอนาคตเราอีกกี่ปีก็ไม่รู้อะแล้วหนึ่งปีเราทำให้เสร็จอะเหนื่อยทีเดียวเลยดีกว่าที่ต้องมาเหนื่อยซ้ำๆหลายๆรอบนะแล้วก็รู้สึกว่าพอผลที่มันออกมาแล้วอะมันดีใจมากมันก็สบายใจจนมันก็หายเหนื่อยไปแล้วอะค่ะอยากให้สู้ๆรู้ว่าแบบปีนี้มันเหนื่อยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วแบบถ้าใครยังไม่เริ่มแล้วคิดว่าแบบเอ้ยมันไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเริ่มเหอะเราเริ่มเร็วเท่าไหร่อะเราก็จะยิ่งไม่ต้องไปอัดตอนท้ายยังไงก็ทันถ้ามีอะไรอยากถามเพิ่มเติมเออก็ ไอ จี พี อาร์ ไอ เอ็ม พี อาร์ เอ็ม เอ ค่ะ